สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องเครื่องราง อีกสักครั้งหนึ่งทีนี้เครื่องรางเนี่ยนอกจากคุณไปหาซื้อ เองหรือ ถ้าสมมติว่ามันหาซื้อยาก ก็ลองมองหาดูของใกล้ตัวยกตัวอย่างเช่น แหวน เห็นไหม แหวนส่วนใหญ่ทุกคนมีทั้งนั้น ให้เอามาสักหนึ่งวงแล้วก็ใส่ในคอลเลกชันของตัวเองทีนี้ก้อนหินนี่ อ่าถ้าเป็นก้อนหินที่แบบว่าประมาณว่าขรุขรุขระ ก็จะแทนอุปสรรค ทีนี้เมื่อมีคนถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรใช้ เครื่องรางสักกี่ชิ้นโดยทั่วไปก็จะประมาณที่อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ชิ้นถึงจะ ครอบคลุม คำถามที่ มีลูกค้าหรือมีคนสอบถามอยากจะรู้ โดยส่วนใหญ่ เครื่องรางพวกนี้ก็จะหลายคนจะใช้ไพ่เรอโนมองเป็นเกณฑ์ในการสโคปหรือว่ามองหาเครื่องรางมาประจำ โต๊ะดูดวงของตัวเอง ยกตัวอย่าง อย่างถ้าถ้าคุณมีความรู้เรื่องไพ่เรอโนมองเนี่ยคุณก็จะรู้ว่า ไพ่นั้นมีอะไรบ้างอย่างกรณีนี้นี่ตัวนี้คือดอกไม้ นั้นคุณอาจจะใช้ดอกไม้แห้งแต่ดอกไม้แห้งมันก็กรอบเพราะนั้นอาจจะเป็นรูปอ่าเป็น ที่รูปที่เคลือบเรซินหรือว่าอาจจะเป็นซึ่งซึ่งจริงๆก็จะมีแบบประมาณนี้ที่เป็นจี้ดอกไม้ก็จะมี ใบ cover ใบ cover เขาก็มีขาย อ่า ต้องสั่งในเขาเรียกใน Lazada หรือ Shopee หรือคุณไปเดินหาในจตุจักร อย่างเงี้ยมันก็จะมีด้วย อันนี้ก็จะเป็นจดหมาย แทนข่าวสารอ่าอันนี้แทนข่าวสาร หมี แทนทรัพย์สมบัติอสังหาริมทรัพย์เงินทองทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเรา แล้วยังหมียังแทนแม่ได้ด้วย กุญแจอันนี้หาได้ เพราะว่าทุกคนล้วนมีกุญแจที่ไม่ได้ใช้งานแล้วหรือว่าเป็นกุญแจแบบเครื่องรางจี้เล็กๆแบบนี้ก็ได้ สุนัขจิ้งจอกนี่ก็แทนอาชีพ จ็อบฟรีแลนซ์เป็นต้น เพื่อนที่ มีนิสัยเจ้าเล่ห์ หรือปรับตัวเก่งหรือว่าแบบว่า เอาแน่เอานอนไม่ได้อะไรประมาณนั้น อันนี้ The Star ดวงดาว พวกนี้จะมีจี้ที่เป็นเครื่องรางอยู่ยกตัวอย่างหนึ่งนะ The Star น้องหมาสุนัขแทนมิตรภาพที่ดีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่ปรึกษาที่เราพูดคุยได้ อันนี้ทางแยก อืม คอสโรส รู้สึกจะหายากหน่อยอาจคุณอาจจะต้อง หมายถึงว่าทางแยกในการตัดสินใจว่าช่วงนี้เราเรียงตัดสินใจไม่ได้ หรือว่าถึงต้องถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้ว งูงูเนี่ยมีแน่นอน หาก่อนงูมี แหมหายากเหมือนกันแฮะอ่ะ อ่าโทษที แหมขนาดพี่ป้ามียังพลาดเลยโอเค อันนี้แทนผู้ชาย อันนี้แทนจดหมายทีนี้ผู้ชายเนี่ยหมายถึงอะไรผู้ชายหมายถึง บุคคล ซึ่งอาจในกรณีของไพ่เดนมองตัวเนี้ย เจ้าชะตา ดังนั้นเจ้าชะตาเนี่ย ก็จะ ก็จะเป็นเจ้าชะตาผู้ชาย หรือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ถ้าถ้าคุณ เห็นชัดไหมถ้าคุณมี อันนี้แทนเจ้าชะตาอันนี้ก็จะแทนแบบว่าโอเคเพื่อน หรือว่าฝ่ายชายอาจจะเป็น อ่ารุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนที่เป็นผู้ชายได้หมดโทษทีค่ะ อันนี้จดหมาย ยังงงๆอยู่ตอนเช้า อันนี้หนู หนูก็แทนอะไรถูกขโมย อ่าเรื้อรัง อ่าไม่สบายอ่า มีปัญหาบางอย่างที่มันคาราคาซังยังแก้ไม่ได้ อันนี้แทนบ้าน นี่นะแทนบ้าน นกกระสา แทนการโยกย้ายข้ามถิ่น การเปลี่ยนฤดูกาล การเปลี่ยนวงรอบของชีวิต อันนี้แทนเด็กทีนี้ตัวเครื่องรางเด็กเนี่ย ก็จะจะมีเหมือนกันซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นเด็กจริงๆอาจจะหมายถึงเขายกตัวอย่างหน่อยอาจจะหมายถึงขวดนม อย่างกรณีนี้เด็กก็จะเป็นเด็กถือดอกไม้เห็นชัดไหมเอ่ยถ้าคุณหาไม่ได้คุณก็จะอาจจะใช้เป็นเหมือนกันเลยนะขวดนม หรือรถเข็นเด็กเออรถเข็นเด็กซึ่งหมายถึงยังเป็นเด็กอยู่ยังเป็นโปรเจกต์เล็กๆหรือหรือว่าอะไรพวกนี้ ไอ้รถเข็นเด็กหายไปไหนวะ เดี๋ยวนะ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 หาก่อนอืม คือใช้สัญลักษณ์อะไรก็ได้ที่ที่แบบว่าเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่านี่นี่คือหมายถึงเด็ก พระอาทิตย์เออพระอาทิตย์นี่มีอยู่แล้วเครื่องรางพระอาทิตย์หาง่าย นกอ๋อนกนี่มี โอเค นั้นมองเห็นชัดไหมเอ่ยโอเค นั้นนกนี่แทนอะไรนกนี่แทนการพูดคุยเวลาคุณตื่นเช้ามาบางทีเสียง background จะได้ยินเสียงนกทิบจับทิบจับทิบจับนี่คือการพูดคุยสื่อสารนั้นอาจจะหมายถึงข่าวออนไลน์ message หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นี่นกตื่นเช้ามาเนี่ยไปทำงานแล้วกลับรังนั้นงานก็คือไปเช้าเย็นกลับอันนั้นมันจะเป็นงานประมาณนั่งโต๊ะ งานออฟฟิศตำแหน่งที่ไม่ได้ใหญ่โตประมาณค่ะ สุภาษิตว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวยังไม่ใช่ในสถานการณ์ใหญ่อะไรประมาณนั้น พระจันทร์พระจันทร์อันนี้ก็มี อ่ามีเครื่องรางพระจันทร์ ซึ่งคุณสามารถหาได้อ่ามีพวกเครื่องรางพระจันทร์ดวงดาวพระอาทิตย์เนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาให้หาตอนนี้นี่ก็หาไม่เจอไม่รู้ไปไหนละอ่ะมา ลงศพอืม หมายถึงการยุติ ทีนี้ถ้าคุณไม่มีโลงศพคุณจะใช้อย่างอื่นแทนได้ ยกตัวอย่างมันจะมีอยู่สองอย่าง ในกรณีของพวก ที่เป็นการพยากรณ์เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ที่เป็นหน้ากะโหลก พร้อมกับมีกระดูกควายอย่างเงี้ยแทนโลงศพก็คือจุดจบความตาย ส่วน กะโหลกประมาณนี้ที่ไม่น่ากลัวที่ดูเหมือนเหมือนแฟนตาซี อ่าในกลุ่มเครื่องรางเขาจะยกให้เป็นเสียงจากบรรพชน จิตวิญญาณบรรพชนที่อยากสื่อสารหรือบอกบอกข่าวสารหรือว่าจิตวิญญาณของบรรพชนที่ให้ความคุ้มครองซึ่ง อ่าซึ่งซึ่งซึ่งถ้าถ้าสามารถหากะโหลกได้ทั้งสองแบบก็ก็ได้ก็คุณก็จะได้ความคุณจะได้กะโหลกใช้งานสองสองความหมาย ตัวนี้ก้อนเมฆความไม่แน่นอนอืมรู้สึกจะ หายากอยู่ไม่รู้จะใช้แบบไหนเป็นก้อนเมฆดี ภูเขาโอเคภูเขานี่ก็คือไปไหนแล้วก้อนหิน ก้อนหินขลุกขลัก ซึ่งคุณสามารถเดินไปตามทางแล้วคุณหยิบได้ทีนี้ ถ้าคุณมีความรู้เรื่องก้อนหิน คุณก็จะสามารถเอ่อเลือกก้อนหินในการใช้งานได้ยกตัวอย่างก้อนหินอันนี้นี่เป็นก้อนหินที่ได้จากธรรมชาติ เขาจะมีเส้นรอบวงคุณเห็นไหมเส้นรอบวงอย่างเงี้ย เชื่อมต่อกัน เอ่อหรือว่าบางทีมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันก็อาจจะเป็นลายแบบสีสีขาวเป็นวงกลมตรงนี้หรือเป็นพาดมาอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เอ่อก้อนหินอย่างเงี้ยที่มีเส้นเส้นรอบวง พันรอบตัวเอง เขาเรียกว่า wishing stone หรือหินอธิษฐาน เขาจะเชื่อว่าถ้าสมมุติคุณไปเดินในธรรมชาติแล้วคุณพบเจอไม่ต้องเอากลับบ้านนะคะ คุณ ถือก้อนหินแล้วคุณ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อกุมมือเอาไว้แล้วก้อนหินก็ไว้อย่างนี้แล้วคุณก็อธิษฐาน ได้หนึ่งเรื่อง อธิษฐานในเรื่องที่ เป็นความจริงต่อชีวิตไม่ใช่แบบ เอ่อว่าอะไรนะอยากรวยร้อยล้านแต่ว่าไม่ทำงานอะไรไม่ใช่แบบนั้น อ่าสิ่งที่จำเป็นและต้องการเร่งด่วน ก็เสร็จแล้วพอคุณอธิษฐานแล้วเนี่ยคุณก็คืน ก้อนหินเนี่ยไว้กับธรรมชาติแล้วก็เขาเรียกว่าถวายของ offering ขอบคุณให้กับธรรมชาติอาจจะเป็นคุกกี้หรือว่าขนมปังวางไว้ที่โคนต้นไม้เพื่อให้มด หรือว่าแมลงหรือว่านกต่างๆได้ได้กินของเหล่านั้น ทีนี้ถ้าคุณจะเอามาใส่ คุณก็จะมีก้อนหินอันหนึ่งแทนอุปสรรคอันนั้นภูเขาตัวเนี้ยก็แทนอุปสรรค อีกก้อนหินอันหนึ่งก็คือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นั้นจะประสบความสำเร็จ ตัวนี้หมายถึงแส้ปัจจุบันก็จะมีแส้ ที่เป็นเครื่องรางขายด้วยหัวใจมีอยู่แล้วแน่นอนรูปหัวใจ ตัวนี้ก็จะเป็นตึก อาคารที่มั่นคงใหญ่โตเพราะนั้น อันนี้ไม้กางเขนไม้กางเขนทุกคนมีอยู่แล้วไม้กางเขนก็คือการเสียสละ ศรัทธาความเชื่อศรัทธาที่มีต่อคุณงามความดีเรียกร้อง ให้เราอย่าสูญเสียศรัทธาในช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วเราจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นได้ ก็จะเห็นว่า เคียวอันนี้มีมีอยู่แล้วล่ะ เคียวแทนการอ่าอุบัติเหตุกระทันหันการตัดกระทันหันการตัดสินใจกระทันหันตัวนี้ผู้หญิง ผู้หญิงก็จะแทนก็จะมีรูปที่เป็นรูปของสตรีที่เป็นผู้หญิงแทนเจ้าชะตาที่เป็นผู้หญิงเวลาสอบถาม มองหาก่อน อ๋ออันนี้อันนี้เครื่องรางงู ลิลลี่ อืม เนี่ยอันนี้คือแหวนเห็นไหมนี่คือแหวน หนังสือ สมอเรือหมายถึงเวลาเราทิ้งสมอเราต้องการเราทิ้งสมอนี่หมายถึงว่า มันมั่นคง มันไม่เคลื่อนย้ายไปไหนแสดงว่ามันมีการมั่นคง ซึ่งขึ้นอยู่คำถามถ้าคุณถามว่าโลกตอนนี้เป็นยังไงร้ายแรงไหมถ้ามันขึ้นสมอเรือมันอาจจะแบบโอ้ตอนนี้โลกมันอยู่ถาวรแล้วนะมันไม่หายไปไหน แต่ถ้าถามเรื่องธุรกิจถ้าทิ้งสมอแสดงว่าตอนนี้ธุรกิจตั้งมั่นดีแล้ว อ้อป่า ป่าเนี่ยความหมายเหมือนกันทั่วโลกหมายถึง การเงินดีคล่องตัว ธุรกิจไปได้ไปได้ด้วยดี สวนสาธารณะคิดไม่ออกว่าเครื่องรางหน้าตาแบบไหน ต้นไม้โอเคต้นไม้เนี่ยมีอยู่แล้ว นี่ต้นไม้ เห็นไหม ฉะนั้นเอ่อ โดยตัวไพ่เรือโนมองเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสิบหกใบนั้นเครื่องรางก็จะประมาณนี้ค่ะสามสิบหกถึงสี่สิบชิ้น แต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่าการงอกของเครื่องรางเกิดขึ้นซึ่ง คุณก็สามารถหาได้เช่น ชิ้นนี้ เป็นรูปจินซีฮ่องเต้ เป็นรูปจินซีฮ่องเต้ได้มาตอนไหนได้มาตอนที่ไปดู เขาเรียกนิทรรศการจินซีฮ่องเต้ซึ่ง ปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วอ่ะ ที่มาจัดนิทรรศการในไทยสุสานก็สุสานของของจินจินซีฮ่องเต้แล้วเขามี ตัวนี้ที่เป็นพวงกุญแจขาย ห้าสิบหรือหกสิบหรือเจ็ดสิบบาทนี่แหละไม่แน่ใจ ก็ได้มาก็จะแทนอะไรแทน ซี อี โอ ตำแหน่งใหญ่โตผู้ทรงอำนาจมีอำนาจชี้ขาดเด็ดขาด แล้วก็ที่คุณสามารถหาได้กระดุม ตอกนิ้วกระดุมเนี่ยสามารถหาได้อันนี้ถ้าที่แม่ที่บ้านมีตัวนี้ก็ เอามาแต่ถ้ามีอันเดียวก็อย่าเอามานะคะแทนเรื่องงาน นั้นคุณก็จะสามารถหา อุปกรณ์เครื่องรางพวกนี้ได้รอบตัว แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ yes แล้วก็ no ถ้า หาซื้อแบบนี้ไม่ได้คุณทำขึ้นมาเองเลย จะเป็นหินก็ได้ประมาณหิน ที่ไปเก็บได้ตามท้องถนนแล้วมาเขียน yes หรือ no ก็จะแทนมันเหมือนเป็นการเขาเรียก confirm หรือยืนยันคำถามนั้นว่าได้หรือไม่ได้ ดังนั้นโอเคงั้นวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะโอเคสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังสวัสดีค่ะ